ดาวนับล้านที่ลอยอยู่บนท้องฟ้า จะมีไหมนะที่ลอยอยู่เองเฉยๆไม่ยอมโคจรหมุนไปไหนเลย ไม่เคยไม่เห็นเลยสักดวง ดาวของฉันเชื่อว่าห่างไกลลิบลิบ แต่ดาวไหนไหนมันก็อยู่ไกลกันทั้งนั้น ดาวของเธอฉันว่าก็เหมือนกัน กี่ปีแสงนั้นอย่านับเลยเมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผันการหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกันชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิมเปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจใกล้กันเกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ แต่สองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
Oh, yeah. You can be the peanut butter to my jelly. You can be the butterflies I feel in my belly. You can be the captain and I can be your first mate. You can be the chills that I feel on our first date. You can be.
คนส่วนมากคิดว่าผมอ่ะรู้จักกับเขาในสนามบิน อาชีพเดียวกันไม่ใช่เลยครับ ครั้งแรกรู้จักกันเพราะ รุ่นน้องในบริษัทผมเขาเป็นลูกเรือนี่แหละ เขามาถามผมมีแฟนหรือยังผมก็ยังไม่มีเขาอยากจะแนะนำ ผู้หญิงคนหนึ่งให้รู้จัก ซึ่งเป็น รุ่นน้องของแฟนเขา ใช่ไหมครับเขาก็ให้เบอร์โทรศัพท์ผมมาแหละ2 เดือนแล้วผมยังไม่เคยโทรเลยนะ ผมคิดในใจเลยว่าคนไม่รู้จักกันโทรแล้วมันจะคุยเหรอใช่ไหมครับ ทีนี้ผมจำได้วันนั้นผมบินลงมา2 ทุ่มแล้วก็เจอรุ่นน้องเพื่อนผมคนนี้แหละเขาจะบินจะไปจากกรุงเทพไปค้างไว้ดึกเขาถามผมว่าคืออะไรเขาถามผมว่าโทรไปหาน้องยังผมก็บอกว่าบ้าคนไม่รู้จักกันโทรไปจะคุยเหรอเขาก็เลยหยิบโทรศัพท์ผมไปต่อคุยกับน้องเขาเลยแล้วผมคุยน่าเป็นครั้งแรกที่ได้คุยกันนะ
ก็คุยด้วยแต่ว่าก็รู้สึกได้ว่ามันไม่ได้คุยแล้วมันไม่ได้เข้าอะไรกันเลยอะคุยกันคนละเรื่องคนละราวคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็เลยเออนัดเจอกันละกันเจอให้จบจบไป
ชอบ
I wanna make you smile whenever you're sad.
Carry you around when your arthritis is bad. All I wanna do.
ใช่ไหมวันนั้นเจอครั้งแรก
อืม
ที่เซ็นทรัลชิดลม
ชิโร่
ดูตัว ใช่ไหม
แล้วเจอกันครั้งแรกก็แบบเฮ้ยนี่สรยุทธ์นี่นะ
เอ้ยจริงๆยังไม่จบแหมยังมีคนสองคนสามอ่ะติดใจอ่ะ
ไม่คือเจอครั้งแรกก็แบบไม่ได้รู้สึกประทับใจหรืออะไรเลยเพราะรู้สึกว่าต่างกันเยอะมาก
นั่งกินข้าวผมก็เป็นคนกินไม่ยั้งอยู่แล้วเขาคงรักษาฟอร์มอ่ะ กินซุปหัวหอม ถ้วยเดียวมีขนมปังจิ้มกินไม่หมดด้วยกินไม่หมดด้วยผมบอกอิ่มเหรอ อิ่มเหรอแต่มารู้ตอนหลังอะว่า คุยกันวันนั้นนะเขาบอกว่า จริงๆเขาอยากจะกินของผมด้วยเหมือนกันแต่ไม่กล้ากลัวเสียกิริยา แล้วตั้งแต่ในชีวิตผมตั้งแต่วันนั้นที่รู้จักเข้ามาจนถึงวันนี้มีวันนั้นวันเดียวที่เขากินซุปหัวหอมที่เหลือกินไม่อั้นเลยอ่ะ กินแหลกเลยอ่ะ
แล้วก็มานัดเจอกันอีกทีนึง
จริงๆแล้วที่ไปเจอครั้งแรกเนี่ยคุณแม่เป็นคนจัดการให้เจอนะนั่นให้เจอ จริงๆอ่ะ
เหรอ
ใช่
ไม่อะโทรมานัดเองอะโทรมาตื้ออยู่นั่นอะ
มาเจอกัน เฮ้ยแม่เขาบอกว่านัดนัดนัดผมก็เลยนัด แหม นะคนไม่ชอบก็ไม่มาหรอก
I'll miss you, kiss you, give you my coat when you are cold.
หลังจากนั้นเหรอก็โทรคุยกันเรื่อยๆนะมีโทรคุยบ้างอะไรบ้างผมก็ถามเขาประจำคำถามเด็ดกินอะไรอยู่ก็ส่วนมากเขาจะชอบกินเขาจะกิน อยู่ตลอดเวลาแหละครับตลกใส่เขาไปเรื่อย
คือคุยกันมาเรื่อยๆเลยจนคือคุยตั้งแต่ก่อนเป็นแอร์จนเป็นแอร์แต่ก็ไม่เคยตกลงเป็นแฟนกันหรืออะไรก็คือก็คุยกันมาเรื่อยๆอะค่ะคือที่ไม่รู้ว่าเป็นแฟนกันมากี่ปีเพราะไม่เคยตกลงกันแต่ถามว่านับตั้งแต่เจอกันมาปีนี้ก็เข้าปีที่7
เดี๋ยว
เหรอใช่ใช่เกือบ
เฮ้ย ไม่นับไม่นับ
เข้าปีที่7 แล้วเจอกันปี2006
ผมมันโหเฮ้ยตอนนั้นก็ยังไม่จีบนะ ยังไม่เข้าตาไม่นับนะ
ไว้ฟอร์ม
ไม่ เราไม่นับไม่นับไม่นับจริงๆจะเอาจริงๆตั้ง5 ปีนะ
เขายืนยันว่าเขาไม่เคยจีบ
ไม่เคยจีบไม่เคยจีบ
แล้วเขามาตามตลอด คือเขาเป็นผู้ใหญ่อะคือบางทีการคุยกันเรื่องเพลงเรื่องอะไรคุยกันไม่รู้เรื่องเลยคุยกันได้เรื่องเดียวคือเรื่องกิน ก็แบบแล้วก็มีเรื่องตลกมาเล่าให้กันฟังเขาเปิดเพลงให้เมย์ฟังอย่างเงี้ยเปิดเพลง
ว่า
เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอแต่เปิดเวอร์ชั่นเฉลียงให้ฟังอะคือมันไม่ใช่อ่ะมันต้องสครับ
ไม่กับ original บอกให้
เมื่อดาวโคจรมาเจอกัน ฤดูก็เปลี่ยนผัน การหมุนก็ผันแปร เมื่อเธอกับฉันมาเจอกัน ชีวิตก็เปลี่ยนผัน เปลี่ยนไปจากเดิม เปลี่ยนจังหวะหมุนของหัวใจให้ไกลกัน เกิดอาการเธอหมุนรอบฉัน ฉันหมุนรอบเธอ แต่สองดาวก็ยังหมุนรอบตัวเอง เธอดึงดูดฉัน ฉันดึงดูดเธอ และสองดาวยังเปล่งแสงอันงดงามให้แก่กัน
Sir, I'm a bit nervous about being here today. Still not real sure what I'm going to say. So bear with me, please.
สิ่งหนึ่งอยากจะบอกเขาเนี่ย เขาเป็นคนไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง ผมชอบเขามากตรงนี้ผมชอบแกล้งเขาตลอดเลยให้เขาเสียกิริยาอะไรเงี้ยนะผมชอบ
เวลาแต่งตัวจากบ้านถามแน่ใจแล้วเหรอใส่ชุดนี้ออกจากบ้านอะ ผู้หญิงเราก็เสียเซลล์นะแบบแน่ใจเหรอถ้าเป็นพี่พี่ไม่กล้าเดินออกไปนอกบ้านนะแบบเนี้ย
ผมชอบแกล้งเขาตลอดว่าไม่ดีอ่ะไม่นั่นไม่นี่ อะไรเงี้ยแต่จริงๆ ก็สวยนะ
คือเหมือนกับว่าเมย์ก็คือเหมือนกับคบกันมาตั้งแต่เมย์อายุ20ต้นๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนคบกันมาแบบเหมือนเมย์ก็โตมากับเขาอะเหมือนมีอะไรก็เหมือนเขาก็จะชี้แนะเมย์อย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนเมย์มีอะไรก็ถามเขาเหมือนเป็นพ่ออีกคนอะ
คนละวัยว่าคนละโอ้
<laughs>
โอ้ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกผิดมากเลยคือว่าผมไม่เคยพาเขาไปกินข้าวร้านดีๆเลยนะใช่ไหม ด้วยความที่ทำงานลงมาดึกบ้างอะไรบ้างเนี่ยชีวิตของเขาเนี่ยร้านอาหารที่ดีที่สุดเขาคือเซเว่น สงสารมากเลยคือลงมาก็ดึกแล้วอ่ะร้าน 4-5 ทุ่มก็ปิดแล้วเซเว่นอย่างเดียว จนผมอ่ะต้องเป็นสมาชิกบัตรเซเว่นนะครับเพื่อจะเอาแต้มสะสมเนี่ยครับ
เมย์ก็มีจุดเอาคืนของเมย์เหมือนกัน วันนั้นไปร้านซาลาเปาวราพร ก็บอกว่าก็เลยพูดต่อหน้าเคาน์เตอร์เด็กเสิร์ฟเลยเด็กไอ้พนักงานที่จดบอกว่าพี่ต่ายวันนี้เงินเดือนออกขอกินแบบมีไส้บ้างได้ไหมอะ พนักงานหันไปมองหน้าเขาแบบ
บางทีชอบแกล้งผมเงี้ยบางที พอดีต่อหน้า เวลากินข้างทางด้วยกันอ่ะมันจะมีน้ำกระติก เดี๋ยวจะหาว่าไม่มีเงินเลี้ยงร้านดีๆพอดีลงมาดึกๆดื่นๆรุ่นน้องน้าบิงก็มาด้วยกินข้าวรวมกันเงี้ยเอาละพูดดังๆให้รุ่นน้องผมได้ยินบอกว่าพี่ต่ายวันนี้ขอกินน้ำเปล่าขวดนึงได้ไหมขอกินเป๊ปซี่ได้ไหมกินน้ำกระติกมาเบื่อแล้วรุ่นน้องผมก็มองหน้าบอกโอ้โหแบบอะไรเนี่ย
ที่ร้านข้างทางกันนะ
แล้วทีนี้เวลาผมไปบินไปทำงานรุ่นน้องเนี่ยรุ่นน้องก็แซวแล้วพี่วันนี้ผมพกน้ำขวดมานะน้ำกระติกผมไม่กินอ่ะ เป็น topic ในบริษัทเลยอ่ะเล่นอย่างเงี้ยจริงๆมากยอมรับว่าคบกันมาเนี่ย ก็รู้สึกสงสารเขาเหมือนกันนะไม่เคยมีอะไรพิเศษไม่ว่าจะวันไหนเลย
ดอกไม้ก็ไม่มี <laughs> ที่ประทับใจเลยนะคือตอนที่วันที่ คุณพ่อเมย์เสีย วันที่คุณพ่ออยู่ในห้องพยาบาลตอนนั้นเหตุการณ์นั้นคือทุกคนในครอบครัวไปหาพ่อตอนนั้น แล้วคือตอนพ่อไปแล้วอ่ะ ก็เขาไปจับมือคุณพ่อบอกว่า สัญญากับป้านะว่าจะดูแลเมย์อย่างดีเลยเป็นจุดที่แบบรู้สึกประทับใจในตรงนั้นมาก ทำได้ปะ
อืม
<laughs>
จำได้ moment นั้นก็คือ ตอนนั้นโรงพยาบาลโทรมาตามว่าคุณพ่อปั๊มหัวใจ
ปั๊มหัวใจแล้ว
ตอนตีอะไรนะ
ตีสี่กว่า
ผมก็ไป โรงพยาบาลอะรู้สึก ผมไปถึงคนแรกเลยนะ แล้วก็เห็นเขาปั๊มอยู่ ตอนนั้นผมก็รู้แล้วล่ะ เพราะว่า โดยผมสังเกตเนี่ยเมย์กับพ่อเขาอะ สนิทกันมากมีอะไรเขาจะคุยกันนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งตอนนั้นพ่อเขาก็ คงไปแล้วล่ะพอหมอบอกว่าปั๊มไม่ไหวแล้วปั๊มมาครึ่งชั่วโมง ผมก็ไปจับมือพ่อเขาอะแล้วก็ซิบข้างหูว่า ไปเถอะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวจะดูแลน้องเมย์ให้เอง
อืม
เนาะ
แล้วแบบในกระเป๋าตังค์เลยไปรื้อกระเป๋าตังค์พ่อ เจอรูปครอบครัวแล้วก็เจอรูปที่ป้าถ่ายกับพี่ต่ายอะ ถ่ายคู่กัน
เนี่ย
ประทับใจว่าแบบเออแสดงว่าป้าเขาก็รักพี่ต่ายนะอันนี้แบบพกรูปคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวเราอะถ่ายคู่กัน อยู่ในกระเป๋าตังค์เขา
Forever could never be long enough for me to feel like I've had long enough with you.
สิ่งหนึ่งที่ผมประทับใจเขามากมีอยู่วันหนึ่ง เวลาไปไหนมาไหนนั่งรถด้วยกันเนี่ย ผมชอบเสียงหัวเราะเขานะ เขาจะไม่เคยหัวเราะแบบแกนๆเลยนะตั้งแต่ผมเจอผู้หญิงมาเนี่ยคนนี้หัวเราะที่เป็นธรรมชาติที่สุดถ้าใครยังไม่รู้จักเขาเนี่ยอาจจะเห็นว่าหน้ามึงบึ้ง
อืม
แต่เวลาเขาหัวเราะนั่งรถไปเนี่ยเขาจะมีแต่ผมเป็นคนตลก แต่ผมบอกเลยเขาตลกกว่า เวลาอยู่กับเขาอ่ะผมสนุกนะ
อืม
สนุกมากด้วยตลกผมชอบมากเลยผมคิดว่าจะเจอคนตลกยิ่งกว่าผมอีก บ้าผมไม่ได้อะเนาะ ผมอีกอย่างหนึ่งความรู้สึกของผมอะที่ผมดูเนี่ย ที่ดูเขามาตลอดเลยเนี่ย มีความอดทน มานะ ผมคิดว่าไอ้ความอดทนมานะเนี่ยอย่างที่ผู้ใหญ่เขาบอกอะ มันจะผ่านทุกอย่างไปได้เนี่ยผมชอบเขาตรงนี้ ผมก็ตัดสินใจไม่ได้ตัดสินใจว่าผมอายุเยอะแล้วนะผมก็คิดว่าผมคงไม่แต่งแล้วล่ะ แต่มาเจอคนนี้ซึ่งเขาก็ถามผมว่าใช่หรือไม่ใช่ผมบอกว่าใช่ไม่มีในโลกหรอก ความรักก็เหมือนสีอ่ะ ถ้าชอบสีฟ้า แล้วต้องใส่เสื้อผ้าสีฟ้าทุกวันเหรอ หรือต้องซื้อของสีฟ้า บางทีชอบสีฟ้าใส่เสื้อสีขาวใช้ปากกาสีฟ้าก็ได้ทุกอย่าง มันตามสถานการณ์ตามอารมณ์ตามมุมตรงนั้นอ่ะมันประมวล ออกมาแบบเป็นเขา
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้ ในอุปสรรคที่มากมายในความหวาดหวั่นที่วุ่นวาย ในอนาคตในปัจจุบันและอดีตในความเจ็บปวดที่ต้องเจอที่ไม่เคยพ้นไปสักที แต่ยังไม่รู้พรุ่งนี้ต้องเจอกับเรื่องใด แต่ยิ่งชีวิตยิ่งผ่านยิ่งได้พบ ยิ่งเจอกลับทำให้ฉันยิ่งคิดในใจ ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ เธอคือกำลังใจเดียวที่มีไม่ว่านาทีไหนไหน ฉันดีใจที่มีเธอ แม้จะต้องพบอะไร ฉันก็รู้และฉันอุ่นใจ ว่าฉันนั้นจะมีเธออยู่ตรงนี้